อัตราการเสียชีวิตของคนเราในปัจจุบันที่ไม่เกี่ยวข้องกับอายุขัย หรือห้าโรคร้ายแรงที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิต เพราะพฤติกรรมในการใช้ชีวิต มีผลต่อการทำงานของระบบในร่างกาย ทั้งอวัยวะและภูมิคุ้มกัน เราจะเห็นได้เลยว่าพฤติกรรมของเราในทุกวันนี้เราจะใช้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยค่อนข้างเยอะทำให้เกิดการรับรู้เป็นวงกว้าง ไอการรับรู้เหล่านี้มันก็เลยสร้างกิเลสต่างๆ ทำให้เราเนี่ยไปขนขวายหาสิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายของเรา เช่นในเรื่องของสารเคมีต่างๆ ในเรื่องของพฤติกรรมที่เราตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมพวกนี้ทั้งหมดจะมีผลต่อความผิดปกติของอวัยวะ และการสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ ทั้งสองระบบเนี่ยมันมีความจำเป็นต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะระบบภูมิคุ้มกันที่ได้มาจากพ่อแม่เนี่ย ถ้าอายุเรามากขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยก็จะทำงานได้ลดลง เนื่องจากมันถูกสารเคมีถูกปัจจัยต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเข้าไปกดภูมิคุ้มกันตัวนี้ ทีนี้ร่างกายของเราอะอวัยวะการทำงานทั้งหมดในระบบของร่างกายเราเนี่ยมันถูกควบคุมโดยระบบภูมิคุ้มกันเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าระบบภูมิคุ้มกันเสียไปแล้วเนี่ยจะทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆของเราเนี่ยเป็นผลเสียเกิดขึ้นด้วย สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเราได้เนี่ยก็คือสารสกัดจากธรรมชาติของเห็ดsanghwang ซึ่งตรงนี้มันมีงานวิจัยรองรับว่าเมื่อเราได้รับสารสกัดจากเห็ดsanghwangธรรมชาติเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ มันจะมีผลไปกระตุ้นทำให้ระบบภูมิคุ้มกันที่หลับสามารถที่จะตื่นขึ้นมา แล้วก็กลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อระบบภูมิคุ้มกันของเราดีเนี่ย มันก็จะไปเสริมทำให้อวัยวะของเราที่ทำงานแย่ลงหรือด้อยลงเนี่ยกลับคืนขึ้นมาเป็นปกติได้ดังเดิม